สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างจ้า เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเอ่อตอนเย็นๆนะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็ แม่กาลเกตก็แวะมาหาน้องใบบุญกันนะคะ นี่มีทั้งแม่เลี้ยงนะคะ ใบบุญของเรา มีแม่สองแม่เลยนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวน้องใบบุญนะคะแม่ๆค่ะ นี่ เป็นภรรยาท่านขุนนะคะ ทั้งสองเชือกเลยทั้งแม่เหมยทั้งน้องกาลเกตนะคะนี่พ่อขุนช้างก็ยืนจ้องอยู่ตรงนี้นะคะ ภาพบรรยากาศ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะพ่อใหญ่ขุนช้างก็ยืนมองนะคะ มองภรรยาน้อยกับภรรยาหลวงอยู่นะคะ นี่ น้องกาลเกตเนี่ยค่ะ เป็นภรรยาน้อยนะคะ แม่กาลเกตนะคะมองแม่บุญของเราก็ดีอกดีใจซะเหลือเกินนะคะ มีแม่เกดมาอยู่ด้วยนะคะ แม่เกดก็สงสัยจะเอาไปผูกไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ติดน้องใบบุญนะคะแม่แม่คะติดมากเลยนะคะ ไม่ยอมไปเลยนะคะ ควานกบมาเอาไม่ได้นะคะ ไม่ยอมไปนะคะ เนี่ยค่ะเป็นความน่ารักของน้องช้างกันนะคะ ที่อยู่กันครบครบครอบครัวนะคะ นะคะ โอ้วันนี้พ่อพี่หม่ำของเราก็ไปจีบน้องบัวตองนะคะแม่แม่คะ ตอนนี้ไปจีบน้องบัวตองพ่อกี้พาไปจีบน้องบัวตองนะคะนู่นอยู่ไกลๆนู่นนะคะ โดยมีแม่มุกยืนมองอยู่นะคะ ตุตะของเรารู้สึกว่าดีอกดีใจซะเหลือเกินนะคะ มีแม่เกดมาอยู่ด้วยนะคะ อืม พี่หม่ำไปจีบนะคะ ไปจีบสาวแล้วนะคะ อันนี้ควานหมวยก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ เมตตาช่องทางน้องเอ็นนายอดนักสู้นะคะ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้ ทางเอ็นนานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดการสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะคะแม่ๆจ๋า นี่ค่ะ ที่เมตตาคุณตาคุณยายนะคะ นี่วานหมวยก็เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ หลังไลฟ์สดขายอาหารช่วยคุณตาคุณยายเสร็จแล้วนะคะ ก็มาให้รับชมกันนะคะ ตุตะของเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ติดนะคะ ติดแม่กาลเกตมากเลยนะคะ แม่กาลเกตของเราก็กินอร่อยมากเลย อ้วนนะคะ อ้วนดำ อ้วนสวยสดงดงามมากเลยนะคะ ความน่ารักนะคะ ปล่อยอิสระหมดเลยนะคะ เราไม่ได้ผูกไม่ได้มัดนะคะแม่ๆค่ะ ปล่อยให้น้องเดินเล่นในบ้านนะคะ เราปล่อยออกมาข้างนอกไม่ได้นะคะแม่ๆค่ะ เพราะว่าเขากรีดยางนะคะ ก็ห่วงต้นยางมากเลยนะคะ เจ้าของที่เขาห่วงมาก อยู่ได้แต่ห้ามแตะต้องต้นยางเขานะคะแม่ๆค่ะ เราก็เลยต้องให้น้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ความน่ารักอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ นู่นพี่หม่ำกับน้องน้องบัวตองนะ จีบจีบกันอยู่ทางโน้นนะคะ ดูนะคะ เดินไปแล้วนะคะ ไล่ไก่ไล่ไก่ น้องใบบุญพาแม่เดิน <laughs> นู่นนะคะ พี่หม่ำ พี่หม่ำกับน้องกาลเกต คลอเคลียร์กันอยู่ทางโน้นนะคะ สาวตุตะพาแม่เดินทำไมลูก ตุตะพาแม่เดินนะคะ นี่ภาพบรรยากาศสวยสดงดงามมากเลยนะคะ นี่ท่านขุนมีภรรยาสอง เมียเล็กกับเมีย เมียน้อยกับเมียหลวงอยู่ในนี้เลยนะคะ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะตั้งท้องนะคะ แม่กาลเกตเพราะว่าน้องกินอาหารนี่ไม่มีเหลือเลยนะคะ กินเก่งกินดีมากเลยนะคะ แล้วก็เริ่มอ้วนนะคะ ดูท้องน้องนะคะ เดิน เดินจนขี้เกียจเดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูท้องแล้วก็นมนะคะแม่แม่ค่ะ สังเกตดูนมนะคะ เดี๋ยวควานหมวยจะพาดูนมนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะน้องใบบุญกินดูดทุกวัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเกดขอดูนมหน่อยลูกนะให้แม่แม่ดูนมหน่อยลูกแล้วเนี่ยค่ะนม เอ๊ะไม่ให้ดูอายเหรอ นินจะให้น้องน้องน้องใบบุญดูดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะนมตั้งแล้ว อ๋ออายอายอายใช่ไหมลูก หวงหวงน้องน้องใบบุญมากเลยนะคะแม่แม่คะ นี่อาบน้ำนะคะ วันนี้ขัดแปรงนะคะดำเมี่ยมเลยนะคะ จะให้น้องใบบุญดูดอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศสวยสดงดงามมากเลยนะคะ ดูนะคะ ไปเล่นใต้ท้องเขาดูนะคะ ลอดไปแล้ว ลอดไปแล้วเห็นแต่ ก้นนะคะ <laughs> ลอดไปแล้ว นะคะ ดูนมน้องกาลเกตนะคะแม่แม่คะ เหมือนจะติดนะคะ <laughs> ดูนมแล้ว แน่นอนเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็น <laughs> เนี่ยค่ะนมนะคะ นมตั้งแล้วนะคะ ตั้งเบ้าแล้วนะคะ แข็งนะคะแม่แม่คะ ควานหมวยเคยจับแล้วนะคะ แข็งนะคะ ลองจับดูแล้วนะคะ นมน้องจะแข็งจะแตกเบ้าแล้วนะคะ น้องเกดใจดีนะคะแม่แม่คะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ท่านไหนที่รับชมคลิปของเรานะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเช่นกันนะคะ นี่ค่ะความน่ารักของน้องช้างนะคะ ยามเย็นๆนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ วันนี้คอนหมวยต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ